สวัสดีครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับ มาดู เขาจัดนะครับให้ชาวบ้านลงปลานะครับ เนื่องจากว่า บ่อตรงนี้นะครับเขาจะ ถมนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันครับ ว่า จะมีใครได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกัน
5-6 ตัว รุ่นเดียวกันนี่เหรอ นี่ มันอยู่ใกล้มันบ่ลง มัน หนีกลางบ่อมาเหรอ หนีกลางบ่อมาฝั่ง
ปลาบึกใช่ไหมครับนี่
ครับผม
<laughs> มันมีกี่ตัวเนาะแบบนี้
6-7 ตัว
เห็นขึ้นอยู่3 ตัว
แล้วครับ
ขึ้น
อ๋อเขาบอกว่าขึ้น3 ตัวแล้วครับนี่ ขนาดนี้เลยใช่ไหม
ตัวนึงประมาณ30ตัวนี้ใหญ่
นี่ตัวที่3
ตัวนี้น่าจะโอ้
เกือบ100
80 โลได้
เนาะ
เกือบ100
ตัวนี้น่าจะ80 โลนะ
80
บัตร200
คุ้มเลยเนาะหางเดียว
คุ้มเลยครับนี่
กิน2 คนไม่เหมือนอ่ะ ขนาดกิน
กินทั้งหมู่บ้านนะเนาะ
จะกินเท่าไหน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆสระนะครับ เขาบอกว่าเอาขึ้นประมาณ3 ตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูอีก เดี๋ยวเราไปดูนะครับเขาเอาขึ้นอีกตัวหนึ่งฝั่งนู้นไกลๆนู่น
ไปกินอะไรมาฮะนี่ ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเรา มาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่เหมือนกันน่าจะเป็นปลาบึกนะครับ โอ้ตัวใหญ่
เลยเนาะ
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ทางนู่นใหญ่กว่านี้อีก
ฝั่งนู้นใหญ่กว่านี้อีกนี่ครับ
จากเขาว่าใหญ่กว่านี้อีก
กิโลนี่ตัวนี้ประมาณกิโล
ประมาณ40ไม่40กับ50
โอ้ยใหญ่กว่านี้นะครับผมว่าใหญ่กว่า50นะ
ประมาณ ได้ตัวเดียวคุ้มแล้ว
ไหนล่ะเจ้าของป่าไหนล่ะเจ้าของป่าคนใด
แต่ของมันบอกประมาณแต่ของมันก็ไม่รู้
เนี่ย โอ้ยมันมีหลายตัวอยู่นี่ครับนี่ น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ
ตายแล้วหนี นายเอ้ยมันยังน้อยกว่าเด้
เอาขึ้นกี่ตัวแล้วนะครับแบบนี้ เนี่ย เออ โอ้ ผมนึกว่าจะไม่มีป่า ถ่ายไม่ทันถ่ายตอนเขาเอาขึ้นไม่ทัน ฮะ เลย
ประมาณนั้นแหละประมาณ80 80 กว่า90
โอเคครับ ก็ เห็นชาวบ้านเอาขึ้นมาประมาณ 2-3 ตัวนะครับปลาบึกตัวใหญ่นะ50 ถึง 80 โล ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ว่า คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ